ສະບາຍดียามเช้า มาเบิ่งตะเว็นขึ้น ตะเว็นขึ้นอยู่บ้านพูตุ่ยนะ เมืองไชสถาน ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ ตอนนี้กะประมาณเวลา ประมาณ 6 โมงเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นนี่ กำลังพ้นขอบฟ้า ຊ່ວງນີ້ກະເປັນຊ່ວງໜ້າໜາວລະ ท้องฟ้าก็จะแจ่มใสดีนะ จะมีทะเลหมอกอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดฤดูหนาวแท้เทื่อ ช่วงนี้กะปลายเดือน 10 เนาะ กำลังออกพรรษา อันนี้ก็เป็นการเดินทางเนาะ ระหว่างจากบ้านพูตุ่ยไปหาที่บ้านก่อ ทางนี้กับทางเพิ่นกำลังเฮ็ดมาเนาะ จะเป็นทางแดงอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลงหินหรือว่าปูยางเทื่อ ตะเว็นยามเช้า ส่องสว่าง มีแต่ภูผาทั้งนั้น ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านสามัคคีแล้วเนาะ อันนี้เขาเอิ้นบ้านสามัคคีไซเนาะ เนี่ยก็เริ่มมาอยู่ทางนั้นแน่ เส้นทางจะคดเคี้ยว อันนี้ก็แม่นບ່ອນພັກລົດຂອງໂຄງການ ເຂົາเจ้าแบ่งทางเนาะ ฮะ เนี่ย ตอนนี้ก็มาฮอดตัวบ้านของบ้านสามัคคีเนาะ แล้วบ้านเฮือนเขา เขาก็จะตั้งย้ายอยู่ตามแคมทาง นี่เป็นบ้านเฮือนของเขาเนาะ ก็จะเป็นเฮือนไม้ เฮือนเก่าอยู่ก็มี แล้วก็เฮือนใหม่ก็มี ช่วงนี้ก็แม่นช่วงยามเข้าไฮ่เข้านากำลังสุกเหลืองเนาะ เข้านาก็ อันนี้เขาเกี่ยวไปแล้วเนาะ เหลือแต่เข้าไฮ่ เพราะเข้านาหั้นมันจะสุกก่อน เข้าไฮ่นี่ยังบ่ทันได้เกี่ยว นาก็จะมีจำนวนหนึ่งเนาะในขงเขตนี้ เพราะว่ามันส่วนหลายมันเป็นทุ่ง มันเป็นภูสูงหลายกว่าที่จะมีທົ່ງພຽງเนาะ ທົ່ງນາก็จะมีแต่พຽງเล็กน้อยอยู่ตามแคมห้วยเนาะ ที่เขาเจ้าเฮ็ดนานี่ มันก็จะมีสิ่งที่เขาปลูกก็จะมีหมากงาเนาะ หมากงา หมากเดือย แต่หมากเดือยนี่เก็บเกี่ยวมาแล้ว ตอนนี้ยังหมากงาเนาะ หมากงานี่คือว่ายังหลายอยู่ ยังเขียวอยู่ แต่ว่าตัวที่เขียวๆ ข้างนั้นนะ จะเป็นป่าหมากงาทั้งหมดเลย เขาเอิ้นงาเจียงเนาะ งาดำนะ บ้านเฮาเขาเอิ้นงาดำ หรือว่างาแดกเขาเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดທົ່ງນາຟານเนาะ ທົ່ງນາ ถือว่าเป็นທົ່ງນາที่กว้างใหญ่กว่าหมู่ในขงเขตนี้เนาะ นี่ ถือว่าใหญ่กว่าหมู่เลยในขงเขตนี้ที่มีທົ່ງນາ. อันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำแมดเนาะ มันจะเป็นห้วยยาว จักหน่อยเฮาจะไปฮอดຂົว มันจะมีຂົวข้ามน้ำ เพราะว่านาจะมีแต่ตามร่องแม่น้ำนี่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดสามแยกเนาะ สามแยกระหว่างเมืองไชสถานกับเมืองหงสาเนาะ สามแยกที่เฮาจะไปทางบ้านก่อเนาะนี่ นี่ป่าแขม สวนแขมที่เขาเจ้าปลูกไว้ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านศาลาแล้วเนาะ บ้านศาลา อันนี้จะแม่นบ้านศาลาเนาะ บ้านศาลา บ้านเขาเจ้ามันจะยาวเหยียดไปตามมันเนินภูเลย หมอกกำลังคุมเนาะ ตอนช่วงตอนเช้านี่ จะเป็นภูผาชัน ทางด้านลุ่มนี้จะเป็นทางเหวลงเนาะ ยาวแต่แนวลง ระดับ 100 เมตรนี่มีแล้วความสูง ในขงเขตนี้เนาะ หมอกมักจะกุ้มอยู่ ถือว่าคุ้มเกือบตลอดปีเนาะ แต่ว่าในตอนเช้านี่ บ่ว่าฤดูใดเนาะ มันจะมีหมอกอยู่ตลอดในขงเขตนี้ นี่ป่าเขา ไฮ่เขาจะบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เพราะว่ามันเป็นภูที่มีหินแร่หลาย เขาก็จะประมาณแค่กลางขาเนาะ ก็จะสูง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านก่อเนาะ ที่เฮาแนมเห็นไกลๆ พุ้นจะเป็นบ้านสะปิเนาะ เพราะว่ามันมีสองบ้านต่อกันนี่ ตัวนี้เขาโฮงเฮียนบ้านก่อ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านก่อแล้วเนาะ ใกล้ๆ โอ้ แม่นบ้านสะปิ อันนี้จะแม่นบ้านก่อเนาะ บ้านก่อมันจะเป็นแยก เป็นบ้านก่อน้อย บ้านก่อใหญ่เนาะ เพราะว่ามันอยู่สองโนนภู แต่ว่าร่วมกันเป็นบ้านเดียว ฮอดบ้านก่อแล้วเนาะ นักเรียนของเขา ทางมันจะค่อนข้างยาก ภาพมันจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะ เพราะเป็นทางหิน ลึกขรุขระ ตอนนี้นักเรียนกำลังพากันย่างไปโรงเรียน